ใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยไม่อย่างนั้น Heavy XD น้องโลลิเพื่อนของ Heavy จะโดน Godzilla ของจริงขนาดยักษ์จากหนังเรื่อง Godzilla vs Kong พ่นลำแสงสีฟ้าใส
เอ้ยก็เดี๋ยวนี้พวกเรายังไม่อยากตายก็เดี๋ยวนี้ก็เลยก็เดี๋ยวนี้เลย
โอ้เฮฟวี่ก็อดซิลล่ามันกินนิวเคลียร์เข้าไป
เอานกไหลลงไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ โห
งำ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 
โอ้ย เฮ้เว้ย
กับวิดีโอโซเจอร์แล้วคนขับหายไปไหน
มันขับไปแล้วเอากลับมาแล้วไอ้บ้าทหารมันกลับมาแล้ว
ที่นี่นี่
XD นี่นายก็ยังโอ้ยังใส่ชุดนี้อยู่อีกเหรอ
ใช่ประจำหน่วยรบ
ดูข้างๆหน่อยสิ
โอ้ยนั่นมันน้องโรลีเนี่ยโอ้ทำไมวันนี้ตัวเล็กกว่าเดิมอีก
รู้หรือเปล่าฉันลืมบอกนายไปน้องโลลิมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงร่างตัวเองก็ได้แบบไหนก็ได้อะ
น้องโรลีฉันโอเคแต่ไอคนข้างหน้าคนขับจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ
ฉันเขาไม่รู้ว่าเขาจะหยิบปืนมายิงเราตอนไหน
เฮ้ยมองตาขวางด้วยเมื่อกี้โอ้เฮฟวี่วันนี้เรานั่งเครื่องบินของ XD มาไอ้บ้าทหารไอ้ข้างทหารมาเฮฟวี่เพราะว่าเราจะมาล่า Godzilla กันเฮฟวี่
ดูห่างเมืองขนาดเลยเหรอ
ใช่เฮฟวี่นี่คือหลัง Godzilla มันอาศัยและหลับไหลอยู่บริเวณภูเขาแถวนี้เฮฟวี่
โอ้อย่างนี้นี่เองแล้วว่าแต่นายได้เตรียมบางสิ่งบางอย่างมาสู้กับมันหรือเปล่า
ใช่ฉันเตรียมมาแล้วแล้วก็ฉันจะได้ครอบครอง Godzilla ของจริงเฮฟวี่เป็นตัวของแท้มันเป็นตัวของแท้เฮฟวี่ฉันอยากได้มากแล้วฉันก็ค้นพบเจอมันแล้วฉันต้องการมัน
โอ้แล้วแบบสนายได้มันนี่คือแบบไม่มีใครอยู่ในได้อีกต่อไป
ใช่ฉันจะแข็งแกร่งแล้วฉันจะยึดครองโลกใบนี้
เดี๋ยว
ฮะนายนี่นายคิดแผนชั่วตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฉันพูดเล่นนะออกเปิดประตูไอ้บ้าทหารเร็ว
โอเค เอาเฮ้ยเดี๋ยวไม่รอเครื่องคือก่อนละ
เป็นไงล่ะ
ไม่เป็นไรพวกเราฝึกกันตกมาจากที่สูงบ่อย
อย่าลงจอดให้
<laughs> โอ้ยว่าแต่โอ้โหมันใหญ่มโหฬารมากเลยอะ
เราจะทำพิธีเรียก Godzilla ออกมาให้ไป
อย่าให้หนีไปได้
กันโลก
ใช้วิธีดังเดิมมากๆเกม
บนดำหัวกะโหลกคนหนึ่งชิ้นแล้วก็กระดูกสันหลังคนสองชิ้นในการเรียก Godzilla ออกมาให้ไป
แล้วทำไมเราต้องเครื่องเส้นมาด้วยเครื่องเส้นที่เป็นแต่กระดูกอะ
เฮฟวี่เอาเลย
ไม่มีของเส้นกูอีกแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรสั่นสะเทือนโอ้
โอ้
มัน โอ้ ฉันรู้สึกประทับใจประทับใจในความงดงามของมันไหมล่ะ
ทำไมโอ้ดูหาง
<laughs> มาแล้ว
เออ
มันชาร์จพลัง
เฮ้ย
มันทำอะไร
โอ้โหดูตามัน ประทับใจฉันประทับใจ
โอ้โห ไม่
โอ้โหเฮ้ยพี่แสงสีฟ้าฉันรู้แล้วต้องใส่อะไรแว่นออฟตัส
หุ้ยใช่แล้วกันแสงสีฟ้าฉันเมื่อกี้ฉันแสบตามากเลยอะ
นี่เฮฟวี่ฉันใส่แล้วแว่นออฟตัสกันแสงสีฟ้าบนหน้าจอรักษาสายตาเฮฟวี่น้องๆคนไหนอยากได้สามารถไปสั่งซื้อได้แล้วที่ลิงก์แฟนเพจ Facebook ของออฟตัสเลยนะจ๊ะอยู่ใต้คลิปนะแล้วก็ถ้าอยากได้ส่วนลดพิเศษอย่าลืมไปบอกเขาว่ามาจากช่อง owenkingdom นะจ๊ะนี่เอาไปบอกโค้ดโอเว่นจะได้รับส่วนลด100 บาท
ดีขนาดนี้ต้องซื้อแล้วล่ะโอ้โหการลำแสง Godzilla ได้เลยนะ
แล้วเราก็ได้เวลาจัดการไอ้อ้วนบานี่แหละ
โซเจอร์เอซีมาต้นที่ไฟฉันมาแล้ว
ไอ้บามันมาแล้วไอ้บาทหาร
โอ้ไม่เอามาจากไหนอะนั่นน่ะ
เรียกกองทัพมา
<laughs> มันเก็บ
เฮฟวี่มาขึ้นขับป้อมปืนหน่อย
มันมีตั้งแต่เครื่องบินจะเรือดำน้ำไหมเนี่ย <laughs>
โอ้ยต่อไปก็อายานอวกาศแล้วล่ะ
เครื่องบินของ XD มีป้อมปืนให้ฉันด้วยโอ้โห การต่อสู้กับก็อดซิลล่าโอ้โหฉันกำลังยิงมันอยู่
ยิงมัน
ช่วยด้วยใช้กำลังใช้เดินสมจันทร์เดินมาหา
<laughs> อะไรลอยๆอยู่นะเฮ้ย UFO
เฮ้ยไปกดที่ขวาได้กดที่ขวากดที่
Unidentified flying object.
ขวาได้
เฮ้ย UFO เฮ้ย UFO บินมาเมื่อกี้ฉันยิงลูกระเบิดไปอยู่ มันไม่เป็นไรเลย
เฮฟวี่ยิงมันเข้าไปยิงมัน
เอ้ยแต่มันไม่เป็นอะไรเลยนะ
ยิงมันดิวะเฮฟวี่ยิงมันดิ
เออแกยิงอยู่นี่ไง
ยิงดีๆใช้สมองเลยเว้ยใช้สมอง
โอ้ยมันไม่เห็นเป็นอะไรเลยอะ
<laughs> ใช้สมองมองครับมันมองตามแล้วน้องโรลี่หายไปไหนแล้ว
อยู่ข้างล่างนั่นตัวเล็กเกินไปมองไม่เห็น
มองไม่เห็นน้องโรลี่แล้วแล้วประตูยิ่งเล็กกว่าเดิมอีกน้องโรลี่อยู่ข้างล่าง
มองเห็น
แต่
โอ้ย
โจเจอร์ทำไมมันไม่ถึงไปกินเครื่องเส้นที่วางไว้อะ
มันจะกินเรามันชอบของสดเครื่องบินมาแล้วเฮลิคอปเตอร์มาช่วยแล้ว missile ยิงจรวด
โอ้ยพยายามยิงมาหาเราอะ
มาแล้วเฮฟวี่ถึงเวลาปะทะ เจ็ตของ XD ทิ้งระเบิดแล้ว
เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้อลังการ
เราจะระเบิดเขาลูกนี้
ว้า
อ้าว
<laughs> ระเบิด
ระเบิดไปแล้ว
น้องโรลี่หายไปไหนน้องโรลี่ไปแอบหลับตรงไหนอีกแล้ว
นั่น
น้องโรลี่แอบถ่ายไว้แล้วก็เอาไปสร้างเป็นหนัง Godzilla heavy Godzilla มันสร้างพายุได้เอามาจัดการอากาศยานอย่างเจ็ตของ XD
Godzilla แบบฮะอะไรดิ
อู้ฉันชอบหน้ามันมากเลยอะ ถ้าฉันได้แกมาครอบครองอะฉันจะเลี้ยงแกเป็นอย่างดีมาเป็นของฉันเถอะนะ
ฉันจะตุ๋นแกจนอ้วน
ฉันจะตุ๋นแกให้อ้วนกว่านี้แล้วน่ารักกว่าเดิม
ก็มอมเลย
ช่วยชีพมาแล้วมาช่วยเรารับเราไปด้วย
ทุกคนเอา
เกิดสงสัยมาแล้ว
เครื่องบิน ไร้คนขับกองทัพไดโนเสาร์ที่ฉันเลี้ยงเอาไว้ที่บ้านฉันกองทัพดึกดำบรรพ์มาแล้ว Godzilla กำลังจะไปหาไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไม่กล้าขยับตัวเพราะรู้ชะตากรรม
ไม่แรงที่ไหม
พร้อมรับชะตากรรมแล้วบอกยอมแล้วโอ้ไม่เอาไม่เอานี่เอากูมาทำไมไอ้โซเจอร์ไอ้ทหารคนนี้เอากูมาฆ่าชัดๆ
ค่อยๆหายไปละตัวทีละตัวพวกนี้ขึ้นมาเพื่อให้กลับมาสู่วันอีกครั้งอะนะ
ไม่มันเหมือนหนูตายเลยวะ
ก็ประมาณนั้น
เฮ้ยโอ้โหสามบุรุษกามโตด อยากได้ยินเสียงน้องโลลิจังเลยเขายังอยู่ปะเนี่ย
ยังอยู่
เอายังอยู่เลยเหรอ นึกว่าไปแอบหลับตรงไหนนั่นๆมันเอาอีกแล้วเองดิ
ว้าย
ไอ้บ้าสงครามไหนไหนแกก็มาแล้วฉันต้องเอาหุ่นยนต์ยักษ์ตัวหนึ่งออกมาเจอแล้วเพื่อความสูสีและเท่าเทียม
ว้าย
ใช่ที่ฉันคิดไหม
ใช่
ใช่อย่างที่ฉันคิดเลย
ทุกคนคิดถูกต้องแม้กระทั่งคนดูก็คิดถูกแล้วว่าคืออะไร
โอ้
นี่แหละของจังมันต้องอย่างงี้โอ้โหคนดูเฝ้าคอยเวลานี้แน่นอน
ฉันมาชมวิวกับสามลูกกับตุ่นแล้วอ่ะ
มาดูหนัง Godzilla vs Kong ภาคใหม่
อย่าเพิ่งสู้กันนะเดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึงก่อน
ไปหยิบป๊อปคอร์นมาแป๊บเตรียมข้าวสารเสกหนังภาคใหม่ฉายแล้ว เมกากอซิลล่าไม่รีรอยิงลำแสงก่อนเลยครับจังหวะนี้กอซิลล่าไม่ยอมแพ้นะครับพร้อมจะปล่อยรังสีแสงสีฟ้ามาสู้กับโอ้โห เมกากอซิลล่าพุ่งเข้าก่อนนะครับโอ้โห
ก็ไปละ
โอ้โห
โอ้โหพังพังเลย
เอาวูบ
เขา
อู้กระทันหัน
หลับไปแล้ว
เขาปล่อยพลังจนเหนื่อยแล้วหรือเปล่าให้เขาพักก่อนเถอะ
อ๋อยังไม่ได้พักสินะเอาใหม่เอาใหม่เทปใหม่เทปใหม่เฮ้ยเฮฟวี่กอซิลล่ากลับมาเกิดใหม่แต่ว่าเขาเอาบางอย่างมาด้วยเฮฟวี่
นิวเคลียร์นี่แหละโซเจอร์
เดี๋ยวกอซิลล่าจะกินนิวเคลียร์ไปเหรอ
โอ้โห
โอ้โหกลายเป็นกอซิลล่านิวเคลียร์ตอนฉันสู้กับแกแกไม่เคยเป็นร่างนี้นี่นะไม่ว่าลำแสงของเมกากอซิลล่าไม่สามารถทำอะไรกอซิลล่าได้แล้ว
ยิ่งกว่า 4K เอาสุดยอดเลย
โอ้โห โอ้โหเป็นใจสภาพแวดล้อมเอฟเฟกต์สุดอลังการระเบิดตรงที่เขากำลังนั่งกินป๊อปคอร์นกัน ภูเขาไฟระเบิดพอดีโอ้โหเป็นฉากที่งดงาม
อุ้ยอุ้ย
มาแล้ว
ไป
ไอ้ยา
ไปสนับสนุน
ป่า
หน่วยสนับสนุน
ป่าป่าป่า ป่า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 โซเจอร์ครับหัวกลับหัวกลับหัวกลับ
อะไรบินขึ้นไปบนฟ้านั่นน่ะ
เข้าไปใกล้ไม่ได้ให้เว้ยการต่อสู้ที่เราเข้าไม่ถึงอ่ะโอ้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 
ตอนนี้ได้แค่ช่วย
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เป้าหมายกอซิล่าสนับสนุน support เมกากอซิล่ารถถังนาเดิน ไปโอ้ไทเกอร์มาแล้ว
ยิง
เราต้องผ่านอย่างแรกเลยผ่านสร้างหนูตาย
นายสากหนูตายจำนวนมาก
โอ้รถถ
ยิงไปั
งยิงสนับสนุนโอ้สร้างหนู
อุ้ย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 
สร้างหนูสร้างหนูตาย
ยี่นายเสกพวกเขามาแต่นายกลับเรียกพวกเขาว่าหนู
ยิงโอ้โหโดนตูดกอซิลล่าแต่ไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนพวกเราเป็นมดอะไปไล่กัดอะเขาไม่รู้สึกอะไรเลย
โซเจอร์ฉันว่าเราคือบินนาปาล์มจะไปใช้เรือ
โอ้ยฉันใช้เครื่องบินไม่เป็นฉันก็บอกอยู่เข้าไปอย่างใกล้ชิดเลยนะโซเจอร์
เครื่องบินไม่ได้ทำยากอะไรมากนะ
นี่โอ้โหโดนเตะ
ไปแล้ว โอ้ยฉันไปขับรถถังอยู่แล้วไม่ไหว
มาทำอะไรกันตรงนี้ไม่รู้ โอ้ย
สายไปแล้วเว้ยสายไปแล้ว
กำลังสร้างเครื่องบินติดระเบิดมันวิ่งเอาตีมาเหยียบใช่ไหมมันดันกันไปดันกันมามาข้างหลังก็อะไรมาพร้อมยังเอ็กดี ขนระเบิดเอาไปให้มันไปยัดมันให้ไปรับรองว่ากอซิลล่ามันแบบรับนิวเคลียร์ไม่ไหวร่างมันกายมันจะระเบิดแน่นอนดีเข้าไปโอ้
เออ
ลูกมันเริ่มเลยเอ็กดี
เชื่อกูไปดีไว้
กับภารกิจครั้งยิ่งใหญ่ของเขาความเป็นทหารของเขานึกถึงสมัยสงครามโลกที่รบกับเพื่อนเพื่อนได้ตายจากไปแล้วเขาบอกว่าจะตามเพื่อนไป
นี่จะเป็นภารกิจสุดท้ายของเขา ระหว่างนี้เราก็ถอยห่างๆเลย
โอ
เป็นอะไรไม่สองคนนั้น
้ เอ็กดีอะไรน่ะทิ้งอะไรลงมาอีกอะเอายังทิ้งมาอีกเอา
แล้ว แถม
อ่า
หนูหูโว้ยกี่โมงกี่ยามแล้วไม่ต้องนอนกันหรือไง
มันไม่ยอมตายดิไอ้พวกเหี้ยนี่อึดชิบหาย
นี่ คนนี้กัดกันอยู่ได้ตีแม่งตายทั้งคู่เลย
มัวแต่กัดกันอยู่ได้ ตัวอะไรอีก
กัดกันโอ้
เอา
บอกให้เงียบได้แล้ว
พ่อแม่ตีตายทั้งคู่เลย
โอ้
ก็อดซิลลาโดนพ่อแม่ตีตูดตาย
แสดงว่านายก็สามารถเอามาเป็นของนายได้แล้วสิโซเจอร์
ใช่เว้ยโอ้ยเว้ยดูวิญญาณของก็อดซิลลาเว้ยเราได้มาครอบครองได้แล้วนี่คืออำนาจ
ก็ใช่ โหความสวยงามมัน
โอ้โห
ที่พ่อแม่มอบให้
โอเคโซเจอร์ฉันว่าเสร็จสิ้นภารกิจเราบินกลับบ้านกันดีกว่า
เฮ้ยกระเป๋าอะไรงั้นน่ะเอ็กดี้แกเก็บแก้วกระเป๋าอะไรมาน่ะแกเก็บอะไรมา
นะ ไม่มีอะไรหรอกมั้งกระเป๋าอะ
เช่นอะไรขาวๆกลมๆงั้นนะแกเก็บไปเก็บอะไรมาอันละคนดูก็จบไปแล้วสำหรับการมาปราบเจ้าก็อดซิลล่าขนาดยักษ์ให้มีภารกิจเราสำเร็จเราได้ดวงวิญญาณของก็อดซิลล่ามาครอบครองแล้ว
แล้วไปแกะแล้วไม่กล้ากอซิลล่าล่ะนายก็เสียไป
ไม่กัดก็อดซิลล่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะซ่อมขึ้นมาใหม่เอาล่ะคนดูใครที่ดูมาจนจบเฮฟวี่กับโซเจอร์น้องโลลิเอ็กดีก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับและถ้าชอบอยากให้เราทำอีกก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปเกม gmod คอนเทนต์ gmod ต่อไปด้วยนะจ๊ะมีกลุ่ม Discord มีแฟนเพจ Facebook อยู่ใต้คลิปสามารถเข้ามาคุยมาเล่นมาติดต่องานติดตามข่าวสารพวกเราได้นะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้คลิปเข้ามากันเยอะๆนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้โซเจอร์กับเฮฟวี่ของเพื่อนต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีครับ ต้องใช้แน่ๆมันบั๊กเป็นสีชมพู เฮ้ยเฮฟวี่เราเจอสัมภเวสีแล้วไอ้สัมภเวสีหิมะ
ไอห้องที่มันอยู่ก่อนหน้านั้นเล็กจังทำไมตัวมันใหญ่
มันออกมาไงเฮฟวี่มันเลยเริ่มเก็บกักเก็บพลังจนตัวมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเราต้องปราบมัน